ปล่อย ยังไง ยังไง ยังไงเรา ยังไงเรา โดดไหม เนี่ยปลอดกำบังตลอดไปเลย โดด กระสู้ คลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ บางส่วนผมตัดมาจาก stream สดนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Twitch ที วี Neo KongDoIT นะครับ อย่าลืมไปกด Follow กันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ The Skull Merchant ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงมีการปรับสมดุล perk ขึ้น สาม perk นะครับ จากเซิร์ฟ test สู่เซิร์ฟ หลัก ตอนนี้ครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Dead by Daylight คลิปนี้เนี่ยนอกจากที่ผมจะมาเล่นฆาตกรใหม่ The Skull Merchant นั้นเนี่ย ผมก็จะมาอธิบาย perk สาม perk ที่ได้มีการปรับสมดุลจากเซิร์ฟ test สู่เซิร์ฟหลักด้วยนะครับ โดย perk แรกครับ เป็นระเบิดปะทุครับ perk นี้นะครับ เครื่องจะระเบิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแล้วนะครับ เช่นปั่นได้ เก้าสิบ ก็เหลือ แปดสิบ ปั่นได้ เก้าสิบห้า ก็เหลือ แปดสิบห้า อะไรประมาณนี้ครับ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมครับก็คือ เตอร์จะไม่ติดง่อยแล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นถูกเผยออร่า สิบสอง วิแทน สอง ครับ ฟาด เป็น perk ที่โคตรเจ็บเพราะโดนฟาด perk นี้นะครับ ได้มีการเอาตัวจับเวลาของ perk นี้ออกแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่า เราจะใช้งาน perk นี้ได้แบบมันแบบมันยืดหยุ่นขึ้นนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราแขวนปุ๊บ perk มีเวลาทำงาน เจ็ดสิบห้า วิ ซึ่งถ้าเรา ไม่ใช้งาน perk ภายในเวลาเท่านี้นะครับ จะถือว่า perk นี้เป็นหมันเลย แต่ตอนนี้นะครับก็ได้มีการเอาเงื่อนไขที่ว่าออกแล้วครับ นี่ครับตามนี้เลยครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยพอหลังจากแขวนปุ๊บ perk พร้อมใช้งาน พอเรากระทืบแท่นไม้ปุ๊บ เซอร์จากตำแหน่งเรากรีดแล้วก็ถูกเผยออร่าสี่วิครับ ซึ่งไม่มีในส่วนของตัวจับเวลามาแล้ว perk ที่สามครับ ตัวประกอบ perk นี้นะครับได้มีการเพิ่มเงื่อนไขการใช้งานมาก็คือ perk นี้จะทำงานได้หลังจากที่ เซอร์ถูกอุ้มเป็นเวลา สิบ วิครับ แล้วก็มีการ nerf เวลาของ perk นี้นะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราปลดเซอร์ลงจากตะขอเนี่ย เราจะวิ่งไปหกวิใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับ ลดลงเหลือเพียงแค่สี่วิแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น perk สาม perk ที่ได้มีการปรับสมดุลจากเซิร์ฟ test สู่เซิร์ฟจริงครับ แล้วก็ในส่วนของ gameplay The Skull Merchant นะครับ ผมก็จะเอา add-on ไปตามนี้เลยนะครับ นี่มีชาร์จเกินขีด ซึ่งชื่อ add-on เนี่ยยังกับชื่อ perk ของ The Doctor แล้วก็ลำโพงกับอัลตราโซนิก ส่วน perk นะครับก็จะมีล็อกเครื่อง หัวหมู ตะขอขาวเครื่องระเบิด แล้วก็กระทืบไวครับ ไปรับชม gameplay ได้ เวสต์แฮมทรู แต่จานเวสต์แฮมอะตรงโรงเรียนอะเราวางโดนชั้นหนึ่งนะเว้ย มันส่งผลยันชั้นสองนะดู นี่ปึ๊บ นี่ครอบคลุมไปเลย แล้วก็ติด stealth ด้วย ปล่อย สักจุดแหละ
A few moments later.
เฮ้ย เจอ โอเค เหมือนอยู่แถวเครื่องนั้นนะ เฮ้ย เสียงหายใจ เขามีการทำงานโดนเครื่องไปแล้ว มีแถบที่แขนแทน นี่นะ กระทืบ เดดฮาร์ด โอ้โห ไม่โดนว่ะ รู้สึก อันนี้มันจะสั้นไปนิดนึงนะ ตรงนั้น ของเครื่องละ อืมด้วย ไม่ใกล้ๆเลยว่ะ โอเค น่าจะแก้นี่อยู่ เจอ เรียบร้อย เดี๋ยวขอวางตรงเครื่องนั้นก่อนแล้วกัน ไม่สิ เอาบ้านสองชั้นนั่นแหละ โอ้โห เจอเลยครับสองคน ตรงนั้นที่ปากกระบัง เอาขาวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลองปล่อยมันก็ได้ นั่นไงล่ะ ยังมึนๆอยู่นิดนึงนะ มาระวังดักระระวังโดนดักไว้ มาเรียกกลับแล้วสองตัว เอ๊ะลอย มา ขอโอกาสต้องขอข่าวเลยนะครับ ร้องซะไอสัตว์ รู้สึกเสียงร้องมันนานกว่าเดิมอีกนะ แบบโคตรโหยหวนอะ วางตรงนี้ โอ้โหโหยเหี้ยวางเบี้ยวด้วยกู เรียกกลับก่อน อือหือ ปึ๊บ แล้วก็วางตรงบ้านตรงนั้น ในโรงเรียนคือเรามีแล้วหนึ่งตัว มากระทืบก่อน ตรงไหนวะ อือหือกูวางเบี้ยวด้วยสัตว์ วาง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 ไว้ก่อนนี่เฮ้ย ไปทีวันนี้ใช่ไหม โอ้โหวาง ถ้าวางดีผมบอกเลยว่าตรวจจับเจอได้ไม่น้อยนะเว้ย นั่นไงล่ะเจอละหนึ่ง กระทืบ เฮ้ยข้างล่าง มานี่ กระทืบ โอเค อือหือได้ยินเสียงเจ็บ ไม่ไม่ใช่เสียงเจ็บเขาเรียกเป็นเป็นเสียงของเรเบคก้า เสียงดีเหมือนกันนะเรา มาถึงร้องเพลงนะ มาต้อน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 เขาต้อนเขาต้อนเขาต้อนต้อนเขาต้อนเขา มา โอเคเสียไม้ฟรีแล้ว โอเคอยู่งั้นนะ โอ้โหติดตุ๊บตุ๊บสองคนเลยตอนนี้ จ๊ะเอ๋นี่แน่ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอไหมหรือเปล่าเนี่ย ตุ๊บตุ๊บบ่อยมากเลยตอนนี้ แขวนครับ ตายหนึ่ง อีกคนหนึ่งผมว่าน่าอยู่ใกล้ๆแล้วแหละ อืม โอเค ตรงนั้น มีกระดักติดติดติดแขนแล้ว วางไปก่อน วาง เออแต่แหละ วางตรงนี้ เดี๋ยวขอหานี่ก่อนเป้าหมายก่อน ตรงนี้ใช่ไหม ปล่อย ยังไง ยังไง ยังไงเรา ยังไงเรา โดดไหม เนี่ยปลอดกำบังตลอดไปเลย โดด กระสู้ เรียบร้อย มีสองคนอยู่เว้ย นั่นไงล่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่จริงด้วย เพราะสองคนนี้คือมีกระดาษติดแขนอยู่ อือหือแอบตู้ก็ไม่เนียนแอบตู้ก็ไม่เนียน โอเคครับไปทิศเหนือ ทิศเหนือ โอเคเลอันนี้หายไปแล้ว อยู่ทิศเหนือ หึลอย อีกสักตัวเดี๋ยวก็รู้เรื่องนี่ไงล่ะ แหวน อ๋อคนนี้เขาไม่ไม่มีแท็บ เราตรวจดูไม่ได้นะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็รู้เรื่อง วางตรงเนี้ย อ่าตรวจเจอ น่าจะอยู่ใต้เท้าแล้วนะ อ้าว อ้าวเฮ้ย อ่านี่ไง ไม่ใช่ใต้เท้าครับแต่แต่เป็นข้างๆเรียบร้อย แหวนครับ นี่แน่ จบ หลุมตรงนี้ด้วย มา ลืมไปว่าพอปิดหลุมแล้ว Entity มาล็อกเครื่องแล้วนี่หว่า